ท่านจะเดินอีกครับตามนี้ผู้ บ้าทำไมอ่ะมายมาดูเคเป็นยาอผมใช่เขาจะโรโมชั่นอะไรเนี่ยมโรโบนื่องอะไรอ่ะดูสิทำไมอ่ะดูอยๆจะมาโดดตั้งตายเนี่ยใครมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยใครกระโดดน้ำตายวันหยุดป้านั้นเ่ะไม่โดนมีแต่กระดานเท่านั้นเนี่ยมึงจะมาตายดูสิเนี่ยฉันดึงกันหัวหมดเลยเก็บเลยโหเขาจะไม่มาปานี้เนี่ยแกจะไปยืนออะไรหนาแต่ว่าเขาสองคนคนนี้หนาขายเป้าตอนก็ พูดถามเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรฮะพี่มาห้ามฉันไว้ทำไมเนี่ยคะก็จะไม่ให้ฉันโดดได้ยังไงแล้วพี่ไม่เลยก็ฉันถูกคุนจอนกิษณาข่มขืนถูกจอมกิงาข่มขืนใช่นี่แหละสะใจหนอดแล้วทำไมพ่อนอดอยากได้นามเพิ่ระวลาอ่าภอพุ่งผู้ว่า เราแค่เอาไปเก็บแล้วไปเปลี่ยนเรื่ตรงนั้นแล้วน่ะศาล้วกูก็เลยกูรู้แล้วก็ที่เก็บมันตรงไหนกูก็เนบไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปกันได้เลยดูดโอ้โหเป็นงวงเลยพ่อคุณเนอะหมดกันพรมฉันเอ๊ะเฮากูก็ยังไม่เก่งนะกำจนเกี่ยกรรมนาวตติโลโบสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครเขาตั้งใจที่จะโดนหมาจนกลมคืนเละนี่คงเป็กรรมเก่เาที่เธอได้รับโดยบังเอิน,เ,นเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจจะทายปเนี่ยออไอ้โดนมา,มาเสียใจกับเธอไหมคนที่เสียใจกับเธอโน่นแม่เธอพี่น้องเธอโน่นถ้าเกิดมาเนี่ยพ่อแม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะเลี้ยงเธอมาโตแล้วนี่ตอบแทนอะไรแม่บ้างหรือย,ยังเนอะจะมาตายนี่มันได้อยู่อะไรดีใจด่า มะมัมทานนมมาคานังตรงใช่พ่อแม่ทอดไก่เลยตักเผาถาดเลยเลี้ยงมันจะตายเออเอพ่อแม่มาหาหน่อยลูกไปเรียนมางานเราไม่ดู้หรือไงเขาแค่มาเอาะมันดีเหรออันนั้นมันก็เลือกเหรือก็เลือกแตงแม่ก็ต้องทำเลือกทีอุ้ยหยีหลอดทำไมแม่ไม่ใครก้าวทำไมหลอดรู้ก็จะเสียใจแค่ไหนป้าหนัานไม่มีประโยชน์เลยพี่บุญนำทำไมพี่มามัย เอแล้วมันได้อะไระ่ะโกรธคือง้โมโหคือบ้ายิ่โกรธก็ยังเหมือนไฟเผาใจพี่พีเขาคอาไว้ฟังคิดไว้ต่อสู้ว่าวันไหนเราจะเอาให้เขาชนะจนชนะใจเขาได้อย่างนั้นสิแม่พูดดีจริงๆเนาะมหาสมปองเฮ้ยเขาเกิดใครแล้วไม่เกี่ยวเขางั้นเอาอย่างนี้พี่เอาไงเรียกว่าพี่ไม่โกรธฉันไม่โกรธหรอกฉันจะช่วยพี่แล้วการงานงานี้พี่ไปส่งฉันที่บ้านแล้ว กกจะไม่ให้แม่หนอไที่ควยอีกกันเลยอีหนานะเอ้ยหนานนะพูดคำไหนคำมั้นเพราะไอ้นอจะกลัวอีหน,นัน,นู่ใช่แฉ่น,นั้นเราก็เออไปส<อ>่งฉันที่บ้านพี่จะไปส่งให้ถึง